เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ชายคนหนึ่ง ที่เป็นคนรักษาเวลามากๆครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากทางบ้านครับ ตัวผู้เล่าเนี่ยมีชื่อว่าคุณพลครับ คุณพลเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งครับ ซึ่งบริษัทแห่งนี้เนี่ย จะมีลักษณะเหมือนกับการเช่าพื้นที่ตึกใหญ่ครับ เช่าแค่โซนเดียวครับเพื่อเปิดเป็นบริษัท พูดง่ายๆก็คือเหมือนมีตึกตึกหนึ่งครับที่เป็นตึกใหญ่ๆเลย ตึกเนี้ยก็จะเปิดให้เช่าพื้นที่ครับ เช่าเป็นชั้นบ้างครึ่งชั้นบ้างเช่าเป็นห้องบ้าง แล้วก็จะมีบริษัทหลายๆบริษัทครับเข้ามาเช่าพื้นที่เพื่อเปิดเป็นออฟฟิศทำงาน ซึ่งบริษัทของคุณพลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ก็เช่าเหมาทั้งชั้นครับ ตัวคุณพลเล่าให้ฟังว่าตึกเนี้ยค่อนข้างใหญ่ครับ สูงแบบ30กว่าชั้นนู่นแหละครับตึกใหญ่มากๆตัว ออฟฟิศของเขาเนี่ย จะอยู่ประมาณชั้น8ครับ ก็บริษัทใหญ่เลยล่ะเหมาทั้งชั้นเลย เขาเนี่ยทำงานมาที่นี่ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วครับค่อนข้างนานแล้วแหละ แล้วก็จะมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่ง ไม่ใช่แค่เฉพาะบริษัทเขานะครับ แต่ทุกบริษัทที่อยู่ในตึกเนี้ยจะรู้ดีครับว่า ไม่ควรจะกลับบ้าน หลังเวลา 3 ทุ่มเด็ดขาด ตัวคุณพลเนี่ยตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหตุผลนะครับแต่ก็พอรู้เรื่องราวมาบ้าง ว่าเขามีการเล่าถึงตำนานของตึกนี้ครับ ตึกเนี้ย ถูกกล่าวขานไว้ครับว่าถ้าเกินเวลา 3 ทุ่มไปเนี่ย จะมีผี เนื่องจากในยุคก่อนครับก่อนที่ตัวคุณพลจะมาทำงานที่นี่อีกเนี่ย มีคุณลุงยามท่านหนึ่งครับ เขาเป็นยามกะดึกของตึกนี้ ตัวของคุณลุงเนี่ยจะต้องมาทำงานในช่วงเวลา 4 ทุ่มเสมอ แต่ด้วยความที่ตัวคุณลุงครับจะมีความเตรียมพร้อมครับ ก็มักจะถึงที่ออฟฟิศถึงที่ตึกเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่ม หลังจากนั้นเองครับตัวคุณลุงก็ทำงานอยู่ที่นี่นานมาก จนกระทั่งวันหนึ่งครับ คุณลุงยามท่านเนี่ย ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แต่การเสียชีวิตของคุณลุงไม่ได้เสียที่บริเวณตึกนี้แต่อย่างใดนะครับ ก็เขาก็ไปใช้ชีวิตตามปกติของเขาในช่วงเวลากลางวันนี่แหละ ขี่มอเตอร์ไซค์ ล้มเสียหลักจนทำให้เสียชีวิต แต่ปรากฏว่าหลังจากที่คุณลุงยามเสียชีวิตครับ ก็มักจะมีคนที่อยู่ดึกเนี่ย โดยปกติเมื่อก่อนเนี่ยตึกเนี้ย โดยความที่มันมีหลายออฟฟิศครับ เขาก็จะทำงานดึกกันบ้างบางออฟฟิศก็โต้รุ่งบ้าง แต่พอหลังจากที่คุณลุงเสียชีวิตครับ ใครที่อยู่จนถึงเวลา 3 ทุ่มเนี่ย มักจะเจอคุณลุงยามคนนี้เสมอ จนกลายเป็นว่า ทุกบริษัททุกออฟฟิศเนี่ย ก็จะย่นระยะเวลาการทำงานลงมา ท้ายที่สุดก็ไม่ให้เกิน 3 ทุ่มครับ แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ย 2 ทุ่มก็ไม่มีใครอยู่แล้วครับ ซึ่งตำนานก็ถูกเล่ากันมาแบบนี้จนมันกลายเป็น เหมือนทุกวันนี้ครับ ซึ่งตัวคุณพลเองเนี่ย ใจหนึ่งก็เชื่อใจหนึ่งก็ไม่เชื่อครับ คิดว่าคงเป็นกุศโลบายของออฟฟิศหรือเปล่าไม่อยากให้อยู่ดึกเปลืองไฟหรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่คนที่จะกล้าลองดีอะไรแบบนั้น คุณพลก็เลยยอมเชื่อยอมทำงานไป ส่วนตัวของคุณพลครับ เป็นคนที่ทำงานทางด้าน เหมือนกับเซลล์อะครับ จะมีการออกไปคุยกับลูกค้า คุยกับพนักงานที่อยู่ภายในออฟฟิศ ตัวเองก็จะจัดเตรียมแผน เตรียมของที่จะนำไปเสนอลูกค้า เตรียมราคาเตรียม PowerPoint เตรียมอะไรไป present ไงครับ การทำงานของเขาคือเข้าออฟฟิศบ้างออกออฟฟิศบ้าง ซึ่งวันที่เกิดเรื่องครับ ตัวคุณพลเล่าให้ฟังว่า วันนั้นเนี่ยตัวเขาเองก็มาทำงานตามปกติครับ สิ่งที่เขาทำในวันนี้คือการจัดเตรียมเอกสารครับทำเป็น PowerPoint เพื่อที่จะให้วันต่อไปครับวันถัดไปเนี่ย จะต้องไป present งานให้ลูกค้าฟัง present ผลิตภัณฑ์ present ราคามีการพูดคุยตกลงราคากับลูกค้าอะไรประมาณนี้ครับ ตัวเขาเองก็วุ่นทั้งวันครับเตรียมเอกสารเตรียมตัว present เตรียมสัญญา ทำนู่นทำนี่ จนเวลาก็ล่วงเลยไปจนถึงเย็น แล้วก็เลิกงานครับ ตัวคุณพลก็กลับบ้านมาถึงบ้านในช่วงเวลาก็เกือบทุ่มแล้วครับ จากนั้นก็กินข้าวอาบน้ำทำนู่นทำนี่ครับ มารู้ตัวอีกทีครับคือตัวเองจะจัดกระเป๋า เพื่อไปเจอกับลูกค้าในรุ่งขึ้นของวันถัดไปครับ ปรากฏว่าเอกสารที่เตรียมไว้เนี่ยคุณพลไม่ได้เอามาจากออฟฟิศครับณตอนนั้นเองเนี่ยตัวเองก็ตกใจนะครับเอ๊ะทำไงดี ต้องกลับไปเอาหรือเปล่า คือถ้าไม่กลับไปเอาพรุ่งนี้เช้ารับรองว่าไม่ทันลูกค้าแน่นอน สุดท้ายมันก็ต้องกลับไปเอาจริงๆ แต่ว่าการที่จะกลับไปเอาคนเดียวเนี่ย ตัวคุณพลอย่างที่บอกไปครับในช่วงแรกก็คือ ถ้าเวลา 2 ทุ่มเนี่ยมันแทบไม่เหลือใครแล้วครับทั้งตึกเลยก็จะมีแต่พี่ยามคนปัจจุบันที่อยู่ข้างล่างนั่นแหละ คุณพลก็กลัวครับว่าถ้าไปคนเดียวเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่ามันจะมืดมันจะน่ากลัวหรือเปล่าขึ้นไปถึงชั้น8มืดๆก็เลยโทรชวนเพื่อนครับ เพื่อนที่ทำงานอยู่บริษัทเดียวกันนี่แหละผมขอใช้ชื่อสมมติว่าพี่เอก็แล้วกัน ตัวพี่เอก็อิดออดครับไม่อยากไปกลับมาบ้านแล้วไปตอนนี้นี่กลัวเดี๋ยวเจอผีพี่เอก็เป็นคนกลัวครับ จนพี่พลครับก็ใช้ท่าไม้ตายบอกว่าถ้าไปส่งเนี่ยเดี๋ยวจะเลี้ยงอาหารมื้อใหญ่เลย ขอไปหน่อยเถอะไม่กล้าไปคนเดียว พี่เอก็รับคำครับแต่ก็บอกว่าก็รีบๆหน่อยแล้วกันนี่มัน 2 ทุ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวรีบไปเจอกันที่หน้าตึกเลยกลัวมันจะเกิน 3 ทุ่ม จากนั้นเมื่อคุยกันตกลงกันเสร็จครับตัวพี่พลก็ ใส่เสื้อใส่ผ้าแล้วก็ขับรถออกมาจากบ้านโชคดีที่บ้านของพี่พลกับพี่เอเนี่ยไม่ได้ไกลจากออฟฟิศมากนะครับ มาถึงที่ออฟฟิศเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มสามสิบห้า ครับประมาณนี้ ดูเวลาแล้วเนี่ยยังเหลือ25นาที ขึ้นลิฟต์ไปเอาของกลับลงมาไม่น่าจะเกิน 3 ทุ่มไม่น่าจะเจออะไร คิดแบบนั้นครับก็เดินเข้าไปเตรียมจะเข้าไปในตัวตึกครับก็เจอกับพี่ยามที่เป็นคนเฝ้าอยู่ณปัจจุบันเนี่ยครับ ก็มีการพูดคุยสอบถามกันเอ๊ะเป็นใครมาจากไหนยังไงพี่ยามเขาจำได้ไม่ครบหรอกครับทั้งตึกคนเยอะมากก็มีการเอาบัตรเอาอะไรให้ดูบอกว่าเป็นพนักงานอยู่ออฟฟิศชั้น8นี่แหละจะขึ้นไปเอาของพรุ่งนี้มีงานสำคัญ พี่ยามเขาก็นัดแนะครับบอกรีบขึ้นรีบลงนะมันดึกแล้วเดี๋ยวมันถึงเวลามันอันตราย กลัวของจะหายกลัวจะมีปัญหาก็พูดแบบนี้ไปครับ พี่พลกับพี่เอก็รับปากครับ หลังจากที่พี่ยามปล่อยให้เข้ามาเสร็จครับ ตัวคุณพลกับคุณเอเนี่ยก็เดินเข้ามาในตัวตึกครับ ซึ่งปกติเนี่ยการเดินเข้ามาในตัวตึกไปจนถึงลิฟต์เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่ณเวลาเนี้ยพี่พลบอกว่ามันช่างน่ากลัวแล้วมันก็ไกลเหลือเกิน มันเงียบมันวังเวงไปหมด แม้ว่าไฟชั้นล่างจะเปิดสว่างทั้งหมดนะครับ ก็เดินเข้าไปครับกัน2คนกับพี่เอ จนถึงลิฟต์ครับจากประตูหน้าจนถึงลิฟต์เนี่ยระยะทางประมาณ50เมตรเนี่ยแหละ แล้วก็กดลิฟต์เข้าไปในลิฟต์ แล้วก็กดไปที่ชั้น8ของตัวเอง พี่พลกับพี่เอก็ ชวนกันคุยครับสัพเพเหระไม่อยากให้บรรยากาศมันจะเงียบเกินไป อยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวพาไปเลี้ยงนะอย่างนั้นอย่างนี้บุฟเฟ่ไหมอะไรไหมก็คุยครับทำเป็นสนุกสนานไปครับ จนลิฟต์ก็เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆครับ ท้ายที่สุดลิฟต์ก็มาจอดที่ชั้น8ครับ เมื่อลิฟต์จอดที่ชั้น8เสียงดังติ้งปุ๊บเหมือนเป็นสัญญาณครับว่าถึงแล้ว ทั้งสองคนแม้ว่าตอนนี้จะชวนคุยกันอย่างสนุกสนาน แต่เมื่อถึงชั้น8จริงๆเนี่ย มันทำให้ทั้งสองคนเงียบทันทีครับ ทั้งสองคนเองเนี่ยก็กลัวแหละครับอยู่ในใจเนี่ยมีอยู่แล้วล่ะ พอลิฟต์เลื่อนเปิดออกเนี่ย พี่พลบอกว่า บรรยากาศเนี่ยมันวังเวงมากตัวเองเคยทำงานที่นี่ทุกวันครับทำมาหลายปีแล้ว แต่ไม่เคยมีความรู้สึกว่ามันน่ากลัวขนาดนี้เลย เขาเดินออกจากลิฟต์ครับบริเวณหน้าลิฟต์เนี่ยยังมีไฟอยู่นะครับเพราะเป็นโถงทางเดินก็จะเปิดไฟตามโถงทางเดินไว้ให้ แต่เมื่อมองไปด้านข้างครับมันมืดไปหมดเลยครับ แผนกต่างๆที่เขาเคยเห็นว่ามันคึกคื้นในเวลาเช้า มันก็เงียบครับ ห้องของพี่พลครับจะต้องเดินไปจนสุดทางเดินครับ แล้วอยู่ทางขวามือ ก็เดินไปครับพี่พลพี่เอเดินไปทางเดินมันก็สว่างครับซ้ายขวามันมืดหน่อยเป็นกระจกครับ ก็น่ากลัวพยายามไม่มองซ้ายไม่มองขวาเดินตรงไปอย่างเดียวจนเกือบสุดทาง ห้องพี่พลก็อยู่ขวามือเปิดประตูห้องครับไขกุญแจเข้าไปข้างใน แล้วก็เปิดไฟครับ เปิดไฟให้มันสว่างให้หมดเนี่ยแหละครับตอนนี้ ทุกอย่างก็ราบรื่นดีครับเห็นละว่าบนโต๊ะมีของมีอะไร เดินไปถึงที่โต๊ะเสร็จครับ ก็เก็บเอกสารครับตรวจเช็คทุกอย่างปรากฏว่าเอ้าไม่ได้ปริ้นเอกสารชุดหนึ่งครับ คือทำไว้แล้วแต่ไม่ได้ปริ้นไว้ ตัวพี่เอก็บ่นครับเอ้ยทำไมไม่รีบเดี๋ยวจะเนี่ยมันจะ 3 ทุ่มแล้วนะ รีบทำเลยรีบทำอะไรให้มันเสร็จๆตัวพี่พลก็ลนแล้วครับทีนี้ ต่างคนก็ต่างกลัวครับถึงแม้จะชวนคุยกันชวนอะไรกันเปิดไฟจนสว่างในห้องเนี่ยแต่บริเวณล็อกอื่นๆห้องอื่นๆมันก็มืดครับมันเห็นครับเพราะว่ามันเป็นกำแพงกระจกซะส่วนใหญ่ จากนั้นเองครับตัวพี่พลก็เปิดคอมเปิด เครื่องปริ้นเปิดอะไรครับรอไปแป๊บหนึ่งจากนั้นก็รีบเปิดไฟล์เอกสาร สั่งปริ้นสั่งปริ้นสั่งปริ้นทุกอย่างจนเรียบร้อย ดูเวลา อ้อยังสบาย สองทุ่ม50 มีเวลาอีก10นาทีลงลิฟต์ลงไป8ชั้นไม่มีทางเกิน10นาทีแน่นอน ตัวพี่เอปิดคอมปิดอะไรเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ เดินออกจากห้องกับพี่เอมาปิดไฟห้อง ล็อกประตูห้อง หลังจากที่ล็อกห้องเสร็จครับก็เดินตรงไปยังลิฟต์ครับจากนั้นก็กดลิฟต์ ตัวพี่พลเล่าให้ฟังว่ามันแปลกอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือ ปกติเนี่ยการที่เราขึ้นลิฟต์มาครับ แล้วจอดไว้ที่ชั้น8ใช่ไหมครับเราไปเอาของเอาอะไรเสร็จเนี่ย เราเตรียมกลับมาจะขึ้นลิฟต์อีกรอบเนี่ย ลิฟต์มันน่าจะจอดอยู่ที่เดิมถ้าไม่มีคนอื่นใช้เลย แต่ปรากฏว่าตอนนี้ ลิฟต์มันไม่ได้อยู่ที่ชั้น8ครับ ลิฟต์มันอยู่ชั้นบนๆนู่นครับแบบชั้น10 20เนี่ยครับคุณพลก็ไม่แน่ใจแต่คือตัวเลขเนี่ยมันกำลังไหลลงมาเรื่อยๆครับ จาก20 19 18 17ไหลลงมาเรื่อยๆครับ ตอนนั้นตัวเขาเองก็ แปลกใจที่เห็นตัวเลขแบบนั้นครับ แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าเอ๊ะอาจจะเป็นพี่ยามเขาเดินตรวจตามช่วงเวลาของเขาหรือเปล่า แบบนี้ก็ดีซะอีกเวลาลงไปจะได้ลงกัน3คนไม่ต้องกลัวอะไรมาก คิดแบบนั้นครับ ตัวพี่เอเนี่ยเหมือนไม่ได้คิดอะไรครับก็ยืนรอไป เลขมันก็ไหลลงมาเรื่อยๆครับจนถึง15 14 13จนถึง10 9 8แล้วมันก็ดังติ้ง จากนั้นตัวลิฟต์ครับค่อยๆเลื่อนเปิดออกครับ ปรากฏว่า ในลิฟต์ไม่มีใครเลยครับ ตัวพี่พลก็คิดต่อครับว่า อาจจะเป็นเพราะว่าตัวยามที่อยู่ข้างล่างที่เฝ้าคืนนี้เขาอาจจะขึ้นไปตรวจจากชั้นบน และระหว่างที่เขาตรวจอยู่เนี่ยเราก็กดลิฟต์ลิฟต์มันเลยเลื่อนลงมาคิดแบบนั้นครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับก็ลงกันไปครับส่วนตัวพี่เอเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับไม่คิดอะไรอยู่แล้วรายนี้ จากชั้น8ครับกดปิดลิฟต์แล้วก็กดชั้น1ลิฟต์ก็ค่อยๆเลื่อนลงครับ จากชั้น8มาชั้น7ชั้น6ชั้น5ลงมาเรื่อยๆครับ จนมาถึงชั้น1จากนั้นลิฟต์ก็เปิดออกครับ ตัวคุณพลกับตัวพี่เอก็เดินออกจากลิฟต์ครับ ก็เจอทางโล่งๆเป็นทางเดินกว้างๆโถงข้างล่างเนี่ยครับไฟสว่างโล่งใจละ ว่าปลอดภัยไม่น่าเจออะไร แถมเวลาตอนนี้ก็ยังทัน ยังเหลืออีก5นาที ก็เดินออกออฟฟิศเดินออกตึกไปไม่น่ามีอะไรแล้ว จากนั้นทั้งคู่ก็เดินครับเดินแบบชิวๆกลับมาคุยกันสนุกสนานเหมือนเดิมครับ คุยคุยคุยเดินไปเรื่อยๆครับจนไปถึงประตูหน้าครับ ปรากฏว่า ประตูกระจกที่เป็นของหน้าตึกเนี่ยครับ มันถูกล็อกอยู่ครับ ตัวเขาเองไม่รู้จะทำยังไงครับงงไปหมดเลยว่าทำไมถึงล็อกก็บอกพี่ยามไว้แล้วว่าจะอย่างนั้นจะอย่างนี้ ก็เอ๊ะไม่รู้ทำไงครับพยายามคุยกับคุณเอทำยังไงดีทำยังไงดี ตัวเองเนี่ย เริ่มรนครับหันไปดูนาฬิกาก็ใกล้จะ3 ทุ่มละ ผีก็กลัวครับโดนขังก็กลัว ไม่รู้จะทำยังไงครับ โชคดีที่มีเบอร์ของพี่ยามอยู่ครับ ก็โทรหาเขา โทรหาเสร็จปรากฏว่ามันก็เป็นเหมือนที่พี่พลคิดครับ คือพี่ยามเนี่ยเขาขึ้นไปตรวจที่ชั้นบน ซึ่งตอนแรกอะไม่คิดว่าคุณพลกับคุณเอจะขึ้นไปนานตอนแรกก็ยืนรออยู่นานครับ ไม่ยอมลงกันมาสักที แล้วตอนนี้มันใกล้เวลา3 ทุ่มซึ่งเขาจะต้องขึ้นไปตรวจจากข้างบนเขาตรวจทุกชั่วโมงจากบนลงมาข้างล่าง แล้ววันนี้มันไม่มีทีมงานคนอื่นมาช่วยปกติจะมี2คน แต่วันนี้อีกคนเขาลาก็เลยจำเป็นจะต้องล็อกตึกไว้ก่อนเพื่อไม่ให้ใครเข้ามาขโมยอะไร ตัวพี่พลได้ยินแบบนั้นครับก็ใจคอไม่ดีครับเวลามันใกล้จะ3 ทุ่มแล้วล่ะทำไงดีเนี่ย มันจะมีผีเหมือนที่ตำนานเขาพูดไหมอะไรยังไงก็พยายามเร่งพี่ยามครับบอกเฮ้ยพี่รีบรีบลงมาหน่อย ผมจะกลับบ้านแล้วมันดึกแล้วอะไรเงี้ยคือพยายามเร่งไหมครับพี่ยามก็บอกว่าได้ได้เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวลงมา เดี๋ยวพี่ เปิดประตูให้ก่อนแล้วพี่ค่อยขึ้นมาตรวจอีกทีก็ได้ พูดไปแบบนั้นครับก็เหมือนจะโล่งใจไปเปาะหนึ่ง หลังจากที่คุยโทรศัพท์กับพี่ยามเสร็จครับ ตัวพี่พลครับก็หันไปเห็นพี่เอครับกำลังโบกมือเรียกใครสักคนอยู่ แล้วก็หันไปตามทางที่พี่เอมอง ปรากฏว่าพี่เอมองออกไปนอกตึกครับฝั่งหน้าที่เป็นป้อมยามเนี่ย เหมือนพี่เอกำลังเรียกยามครับ ตัวคุณพลเองเนี่ยก็เห็นว่าเป็นคุณลุงยามครับ แต่ณตอนนั้นเองเนี่ย หัวของเขาเหมือนประมวลผลครับ คำพูดของพี่ยามที่พูดมาครับว่าวันนี้พี่ยามอยู่คนเดียว คนที่เฝ้าเป็นเพื่อนไม่มา แล้วคนข้างหน้านี้คือใคร ไม่ถึงเสี้ยววีครับพี่พลบอกว่ารับรู้ได้ทันทีเวลาก็ใช่ แต่คนไม่ใช่แน่นอน พี่พลบอกให้พี่เอเงียบครับ เอามือปิดปากพี่เอพี่เอก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นก็พยายามเรียกพี่ยามที่อยู่ข้างหน้า ตัวพี่พลก็ลากพี่เอครับมาหลบอยู่ที่หลังเคาน์เตอร์ แล้วก็เล่าให้ฟังครับว่าเมื่อกี้โทรไปหาพี่ยามที่อยู่ข้างบน เขาบอกว่า วันนี้มีเขาแค่คนเดียว แล้วเขากำลังตรวจข้างบนอยู่เดี๋ยวจะลงมา ข้างนอกนั้นใครไม่รู้ตัวพี่เอได้ยินแบบนั้นก็หน้าซีดครับ หรือว่าตำนานที่ถูกเล่ามาจะเป็นเรื่องจริง ทั้งสองคนไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็อยู่ที่หลังเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ครับต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า หลังจากที่เป็นป้อมยามด้านหน้าใช่ไหมครับ ตัวตึกเนี่ยเดินตรงเข้ามาก็จะเป็นผนังกระจกกว้างๆครับแล้วมีประตูกระจก เดินเลยเข้ามาข้างในก็จะเป็นโถงครับที่มีโซนรับแขกโซฟาอะไรต่างๆเนี่ยครับเดินเข้ามาเรื่อยๆก็จะมีเป็นประชาสัมพันธ์เป็นฝ่ายต้อนรับเนี่ยแหละครับเป็นเหมือนเคาน์เตอร์ขึ้นมา แล้วเดินเลยจากเคาน์เตอร์นี้ไปก็จะเป็นลิฟต์ ซึ่งตอนนี้ คุณพล กับคุณเอเนี่ย หลบอยู่หลังเคาน์เตอร์นี้อยู่ ใจหนึ่งก็กลัวครับว่า จะเป็นผีเป็นอะไรหรือเปล่า อีกใจหนึ่งก็กลัวครับว่าเป็นโจรเป็นอะไรหรือเปล่า กลัวไปหมดครับกลัวจะเป็นตำนานที่เขาเล่าหรือเปล่าคือ ไม่ได้เห็นชัดไม่รู้เรื่องอะไรนะครับแต่ก็กลัวไปก่อน จนสักพักหนึ่งครับทั้งสองคนเนี่ยก็แอบมองไปข้างหน้า ดูท่าทีของ คนคนนั้นครับ คุณพลเนี่ยเล่าให้ฟังว่า เขาเนี่ยไม่น่าจะเข้าใจผิดแล้วล่ะมันน่าจะเป็นตามตำนานที่เขาเล่ากันมา เพราะว่าลักษณะ หรือท่าทางครับ หรือแม้กระทั่งชุดเองเนี่ย เป็นตามที่เขาเล่ากันมาหมด ก็คือคุณลุงที่ดูมีอายุหน่อย ใส่ชุดของยาม รูปร่างท่าทางของแกเนี่ยคือคนที่มีความสูงไม่มากนัก อวบๆแล้วก็ศีรษะ ผมเนี่ยค่อนข้างบาง ลักษณะก็เป็นตามที่ทุกคนเล่ามาครับ ตอนนี้ ตัวคุณเอ กับตัวคุณพลเนี่ยทำอะไรไม่ถูกครับ สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวก็คือรอครับ รอให้พี่ยามที่อยู่ข้างบนเนี่ยมาเปิดประตูให้หรือทำอะไรสักอย่าง ใจมันก็เต้นตุ้มๆต่อมๆครับ รู้สึกว่าเวลาที่ผ่านไปเนี่ยมันนานเหลือเกิน จากนั้นครับตัวคุณพลเล่าให้ฟังว่า ลุงยามที่เป็นตำนานเนี่ย เขาเหมือนจะเดินเข้ามาข้างในครับเดินจากป้อมยามเข้ามา แล้วก็เดินวนไปมาครับบริเวณหน้าตึก เดินวนไปทางฝั่งซ้ายเดินวนไปทางฝั่งขวา มีการเหมือนหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องด้วยนะครับ จากนั้นเองก็มาหยุดที่ประตูครับ แล้วสิ่งที่คุณพลกับคุณเอเห็นก็คือ คุณลุงยามเนี่ยเดินทะลุกระจกเข้ามาข้างในครับ ตัวคุณพลเนี่ยเล่าให้ฟังครับว่าณเวลานั้นเนี่ย ขนมันลุกตั้งแต่ข้อเท้าครับวูบขึ้นมาถึงหลังถึงคอถึงหัวครับ ตอนนี้ตัวเขาทำอะไรไม่ถูกครับเพราะมันไม่มีที่ไหนให้หลบหรือหนีได้เลยครับ ตัวเขากับคุณเอเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ครับทำได้แค่อยู่ตรงนั้นครับแล้วก็เฝ้ามองคุณลุงยามคนนั้น คุณลุงยามคนนั้นก็เดินตรวจไปมาครับ เดินไปทางฝั่งซ้ายทีฝั่งขวาที เดินไปมาในห้องโถงห้องเนี้ย ซึ่งมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆครับ ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาครับ ตัวคุณพลกับตัวคุณเอเนี่ยทำอะไรไม่ถูกแล้วครับตอนนี้ ตัดสินใจครับ วิ่งออกจากเคาน์เตอร์เนี่ย เพื่อที่จะวิ่งเลยลิฟต์ไปครับเพราะว่าถ้าเลยลิฟต์ไปเนี่ยมันจะมีเหมือนช่องทางที่เป็นบันไดครับ แต่ตอนนั้นเองครับ ตัวเขาครับวิ่ง ออกจากเคาน์เตอร์ แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อจะวิ่งทะลุทางเดินที่เป็นลิฟต์ ไปเข้าช่องทางเดินที่เป็นบันไดเนี่ยณตอนนั้นตัวคุณพลเล่าให้ฟังครับว่าตอนที่เขาวิ่งออกมาเนี่ยเขารู้สึกได้เลยครับ ว่าลุงยามคนนั้นเนี่ย เหมือนตะโกนไล่อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็วิ่งตามพวกเขามาครับ ตัวคุณพลกับคุณเอเนี่ยวิ่งกันสุดชีวิตครับ ไปจนถึงประตูที่จะเป็นบันไดเนี่ยครับเขาก็พยายามจะเปิดครับ แล้วก็ดันเข้าไป ในจังหวะที่ดันเข้าไปครับตัวคุณพลบอกว่าเขาหันมาเห็นครับว่าลุงยามคนนั้นน่ะวิ่งตามมาจริงๆครับ ตอนนี้ อยู่ห่างกันไปแบบไม่ไกลมากนักนะครับ จากนั้นครับตัวคุณพลกับคุณเอครับวิ่งขึ้นบันไดครับเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้แล้วครับ ลงไปข้างล่างมันก็จะเป็นทางตันเป็นโรงจอดรถที่ถูกปิดประตูไว้อยู่ วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปครับ ในระหว่างที่วิ่งขึ้นบันไดครับ ตัวคุณพลก็เล่าให้ฟังครับว่ายังได้ยินเสียงวิ่งตามมาอยู่นะครับ เป็นเสียงตะโกนบอกว่าให้หยุดนะอะไรนะอะไรประมาณนี้ครับ คือตอนนี้สภาพของเขาเหมือนคนที่เป็นโจรครับแล้วถูกยามวิ่งไล่ แต่แตกต่างกันตรงที่ว่ายามคนนั้นดันไม่ใช่คน เพราะถ้าเป็นคนเขาคงไม่วิ่งหนีแบบนี้ครับ ก็วิ่ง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 จนท้ายที่สุดไม่รู้จะทำยังไงครับ ตัดสินใจวิ่งไปจนถึงชั้น8ครับ แล้วเปิดประตูออก เพราะณเวลาเนี้ยตัวเขาคิดว่าถ้าวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย มันไม่รู้จะไปสิ้นสุดตรงไหนแต่อย่างน้อยไปถึงชั้น8เนี่ยมีกุญแจออฟฟิศอาจจะหนีเข้าออฟฟิศหรือทำอะไรได้สักอย่างครับ ก็วิ่งจนถึงชั้น8เปิดประตูครับคุณพลกับคุณเอวิ่งไปจนสุดทาง เข้าไปถึงห้องครับห้องเดิมที่เขามาเอาเอกสารนี่แหละครับ เปิดประตูเสร็จ เข้ามาข้างในล็อกประตูครับแล้วไปซ่อนตัวครับ จากนั้นเองครับ ตัวเขาก็ได้ยินเสียงครับ เป็นเสียงวิ่งตามมา แบบตึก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 คือเสียงเหมือนคนวิ่งทั่วไปเลยครับ แต่ด้วยความที่เหมือนที่บอกครับว่ากำแพงของออฟฟิศเนี่ยมันเป็นกระจก เขาก็แอบมองครับ ก็เห็นว่าเป็นลุงยามคนนั้นแหละ แกก็มองหาครับ เหมือนมาหาโจรมาหาผู้ร้ายจริงๆเลย มองหาอยู่พักหนึ่งครับ เดินวนซ้ายวนขวาส่องไฟไปมาครับ แต่สุดท้ายครับเหมือนไม่เจออะไรครับ ตัวลุงยามคนนั้นเนี่ย ก็เดินกลับออกไปครับแล้วลงไปตามทางเดินนั่นแหละ ซึ่งมาถึงเวลานี้ครับ อยู่ๆโทรศัพท์ครับของคุณพลก็ดังขึ้น ปรากฏว่าสายที่เข้ามาเนี่ยก็คือพี่ยามครับพี่ยามคนปัจจุบันโทรมา ถามว่าไปไหนกันเนี่ยพี่ลงมาถึงข้างล่างแล้วไม่เจอใครเลย ตัวคุณพลตอนนี้กลัวไปหมดครับหลบอยู่ใต้โต๊ะกับคุณเอ ก็บอกพี่ยามว่าพี่ขึ้นมารับผมหน่อยเถอะผมอยู่ชั้น8ผมไม่ไหวจริงๆจนท้ายที่สุดครับพี่ยามก็ขึ้นลิฟต์มาจนถึงชั้น8ครับ มาส่องไฟดูไฟดูตอนแรกตัวคุณพลก็ไม่กล้าออกไปนะครับจนพี่ยามต้องโทรมาอีกทีครับ ถึงจะออกไป แล้วก็เจอกันพี่ยามก็ถามว่าทำไมปิดไฟออฟฟิศไม่เปิดไฟแล้วทำไมตอนแรกบอกว่าเสร็จแล้ว แล้วกลับขึ้นมาอีกทำไม ตัวคุณพลตอนนี้ไม่มีกระจิตกระใจจะเล่าอะไรให้พี่ยามฟังครับก็บอกว่าพี่ไปส่งผมผมขอกลับแล้วผมรีบกลับผมมีธุระด่วน ตัวคุณพลคุณเอและพี่ยามครับก็ลงลิฟต์กันมาจนถึงชั้นล่าง ตอนแรกใจก็กลัวครับตุ้มๆต่องๆว่าเปิดมาจะเจอกับลุงยามคนนั้นอีกหรือเปล่า แต่ท้ายที่สุดก็ไม่เจออะไรละครับ ตัวคุณพลตัวคุณเอเองเนี่ย ก็ออกจากตึก แล้วก็บึ่งกลับบ้านทันทีครับ หลังจากนั้นเองครับไม่กี่วัน ตัวคุณพลกับตัวคุณเอเนี่ยด้วยความอัดอั้นตันใจครับ ก็ไปนัดเจอกับพี่ยามคนนั้นอีกรอบครับ แล้วก็ถามครับว่าพี่ไม่เคยเจอเลยเหรอพี่ทำงานเวลานี้เวลานี้ พี่ไม่กลัวเหรอ พี่ยามครับยิ้มหน้าระรื่นเลยครับบอกพี่เจอบ่อยแล้ว และที่สำคัญน่ะ พี่รู้ เวลาที่แกจะมา แกจะมาตอน 3 ทุ่มเสมอ พี่เลยขึ้นไปตรวจข้างบนไง จะได้ไม่ต้องเจอกับแก คุณพลกับคุณเอได้ยินแบบนั้นครับโอ้โหเข่าทรุดอีกรอบหนึ่ง พี่ยามรู้แต่พี่ยามไม่บอกครับ โชคดีครับที่ผ่านมาได้โดยไม่มีปัญหาอะไรมาก แล้วหลังจากนั้นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพล หรือพี่เอก็ตามครับ แม้จะลืมของแม้จะมีธุระสำคัญอะไรก็ตามครับ ก็จะไม่มีทางไปออฟฟิศในช่วงเวลากลางคืนอีกเลย แค่ทุ่มหนึ่งก็ไม่กล้าที่จะไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องผีอยากจะฟังอยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด